สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะ วันนี้มากินข้าวกับลูกผักหวานนะคะ อันนี้แบบยังอ่อนอยู่นะคะเนี่ย เล็กๆ ไอเนี่ยยังไม่ใหญ่มาก กำลังดีนะคะ แบบนี้นะ มีถั่วเน่า น้ำพริกถั่วเน่า แล้วก็มีไข่เจียวนะคะ วันนี้กินข้าวง่ายๆ เนาะ ไข่เจียวไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย ไม่ได้ลงคลิปกินนานแล้วนะคะ ใส่เข้าไปน้ำพริกถั่วเน่า คำใหญ่ๆ ไปเลยนะคะ เสียงนกเยอะหน่อยนะคะ เสียงนกเยอะมากช่วงนี้ น้ำพริกอร่อย ดู อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลย โอ้โห กินกับน้ำพริกสุดยอดเลยอ่ะ แบบนี้อร่อยเลย เฮ้ย นี่จังอร่อย ถั่วเน่าอร่อย แบบหัว ซื้อมาถุงละ 20 บาทนะคะ อันนี้ต้มไปครึ่งหนึ่ง ยังมีอยู่ คำใหญ่ๆ นะคะเนี่ย ครั้งแรกเลยนะคะไม่เคยกินเลยจริงๆ ปกติเคยกินแต่ดอกนะคะใบนะคะ ตอนนี้กำลังอ่องเลยอ่ะ แบบกำลังดีนะคะ อีกคำหนึ่ง <laughs>